ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่เอเย่นลอยโผล่ที่โอลด์แทฟฟอร์ดอาจจะมีดีลเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนปีศาจแดง Manchester United นะครับหลังเอเย่นส่วนตัวของมาโกลอยเข้ารับการชมเกมนัดล่าสุดของ Manchester United สัญญาของลอยกับเสือเหลืองกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้และก่อนหน้านี้ตัวนักเตะก็เปิดเผยว่ากำลังพิจารณาทางเลือกเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองซึ่งมีรายงานว่าอันนัสเซอร์ยักษ์ใหญ่ลีกซาอุต้องการดึงตัวลอยไปร่วมทีมเพื่อประสานงานกับคริสเตียโนโรนัลโดอย่างไรก็ตามเดลี่เมลสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเฮเบลเอเย่นของลอยปรากฏตัวบนอัฒจันทร์โอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ช่วงค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทำให้ข่าวการย้ายทีมของลอยถูกโหมขึ้นมาอีกครั้งสำหรับลอยถูกเชื่อมโยงกับปีศาจแดงตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งแล้วนะครับแต่สุดท้ายการย้ายทีมก็ไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งตอนนี้แข้งวัย 33 ปีอยู่กับดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 11 ฤดูกาลขณะเดียวกันดอร์ทมุนด์ก็เป็นหนึ่งในทีมที่แสดงความสนใจยืมตัวแอนโทนีเอรังกาปีกดาวรุ่งของยูไนเต็ดเช่นกันต่อประเด็นดังกล่าวแลกกันไหมดอร์ทมุนด์หวังยืมอีเลงกาหลังไร้ตำแหน่งในแมนยูโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่แห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกำลังพิจารณายื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวแอนโทนีอีเลงกาปีกดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้แข้งทีมชาติสวีเดนวัย 20 ปีได้รับโอกาสจากลับลังนิกขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแต่ซีซั่นนี้เขาไม่ได้รับโอกาสในทีมของเอริกเทนฮากมากนักและได้ลงตัวจริงเกมลีกไปแค่ 5 นัดเท่านั้นเนื่องจากอเลฮันโดกานาโชปีกทีมชาติอาร์เจนตินาได้รับโอกาสลงสนามและทำผลงานได้ดีล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวระดับสูงได้ออกมารายงานว่าดอร์ทมุนด์สนใจยืมตัวอีเลงกามาร่วมทัพในช่วงตลาดนักเตะในเดือนมกราคมนี้รายงานระบุเพิ่มเติมว่าอีเลงกาก็เปิดกว้างสำหรับการย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาเพื่อโอกาสในการลงสนามโดยสัญญาของเขายังเหลือกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปจนถึงปี 2026 นะครับสำหรับแอนโทนีอีลังกานอกจากจะได้รับความสนใจจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็ยังได้รับความสนใจจากเอเวอร์ตันทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกเช่นกันซึ่งตอนนี้การตัดสินใจขึ้นอยู่กับว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่หากว่าเกิดการแลกตัวกันขึ้นมาจริงๆนะครับสำหรับแอนโทนีอีลังกากับมาโคลอยเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไรลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์กันดูนะครับไปต่อกันที่ข่าวต่อไปเลยนะครับไม่ค่อยได้ลงแม็กโทมิเน่แบะท่าพร้อมย้ายหนีแมนยูซบนิวคาสเซิลสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจะย้ายไปเล่นให้กับนิวคาสเซิลเพื่อหาโอกาสลงสนามให้มากขึ้นตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟมิดฟิลด์วัย 26 ปีกลายเป็นตัวสำรองของคาเซมิโร่มิดฟิลด์ที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน ซึ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดและมักจะได้รับโอกาสลงสนามเพียงในฟุตบอลถ้วยเท่านั้น โดยเกมล่าสุดที่เขาลงสนามเป็นตัวจริงในลีกคือนัดที่แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้6-3 เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าตัวเริ่มกังวลกับโอกาสในการลงสนาม ประกอบกับทางสาลิกาดงพร้อมจะคว้าตัวมาเสริมทัพในแดนกลางในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เลย ทั้งนี้ทางแข้งทีมชาติสกอตแลนด์พร้อมจะย้ายไปเล่นในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คขณะที่ทางสาลิกาดงเองก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอทันที หากการเจรจากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มต้นไปด้วยดี อย่างไรก็ดียังมีคำถามตามมาว่าเอริกเทนฮากเฮดโค้ชของปีศาจแดงจะยอมปล่อยให้สกอตแม็กโทมิเนย้ายทีมภายในเดือนนี้หรือไม่ เนื่องจากพวกเขามีนักเตะในตำแหน่งกองกลางเพียง 4 คนเท่านั้น คือสกอตแม็กโทมิเน คาเซมิโร่ เฟสและคริสเตียนอิริกเซน นอกจากนี้นิวคาสเซิลยังถือเป็นคู่แข่งในการแย่งโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับพวกเขาโดยตรง เมื่อทั้งสองทีมมีคะแนนเท่ากันอยู่ในเวลานี้ และแมนยูไนเต็ดเป็นรองนิวคาสเซิลเพียงผลต่างประตูได้เสียเท่านั้น โดยที่ทางแมนยูยังแข่งน้อยกว่าอยู่1นัด แต่ส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไม่ควรขายนะครับ เพราะว่าตัวเลือกในตำแหน่งกองกลางของเรานั้นค่อนข้างน้อยนะครับ และโปรแกรมการแข่งขันค่อนข้างถี่นะครับ ถ้าไม่มีอะไรสำหรับคาเซมิโร่แล้วน่าจะแย่นะครับสำหรับปีศาจแดง แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงคิดว่าอย่างไร ควรขายหรือไม่สำหรับสกอตแม็กโทมิเน่ลองแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ